สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หน้างานที่ใช้แผ่นหลังคาแซนด์วิชนะคะ ในการทำโดมโรงเรียนค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าแผ่นแซนด์วิชติดตั้งแล้วจะสวยแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ งานนี้นะคะ แผ่นที่หลังคาที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะ จะเป็นหลังคาด้านบนสีเขียวเข้มความหนา ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ค่ะ แล้วก็บวก พี ยู หนึ่ง นิ้ว ใต้ท้องด้านล่างนะคะ จะเป็นแผ่นสีขาวหนา ศูนย์จุดสามห้า มิลค่ะ ตัวแผ่นแซนด์วิชนะคะ จะแตกต่างจากแผ่น พี ยู ตรงที่แผ่นท้องด้านล่าง จะเป็นเมทัลชีทเหมือนกันกับแผ่นหลังคาด้านบน เพิ่มความแข็งแรงของแผ่นนะคะทำให้อายุการใช้งานจะอยู่ได้ยาวกว่าแผ่น พี ยู ธรรมดาค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีทั้งแผ่นด้านบนและแผ่นด้านล่างได้ค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจหลังคาแซนด์วิชนะคะ มีความหนา หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้วค่ะ สามารถติดต่อได้ที่หลังคาเย็นสยาม สาขาสุวินทวงศ์จ้ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ